เอาละครับ เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า มีคำกล่าวที่ว่ายุคของการตลาดแบบแมส หรือการตลาดแบบหว่านแหเนี่ย มันจบลงแล้วจริง ๆ นะครับ วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่แบรนด์ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งขึ้น เป็นส่วนตัวมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ ประโยคที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ว่าการตลาดแบบแมสได้ตายไปแล้ว จริง ๆ ประโยคนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่เป็นคำทำนายที่ฟิลิปคอตเลอร์หรือบิดาแห่งการตลาดยุคใหม่เนี่ยท่านเคยพูดไว้เมื่อหลายปีก่อน แล้วมาถึงวันนี้บอกเลยว่ามันได้กลายเป็นความจริงที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ สไลด์นี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือจากเดิมเนี่ยเราแบ่งกลุ่มคนด้วยข้อมูลทั่วๆไปใช่ไหมครับ เพศ อายุ รายได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว โลกใหม่คือการเข้าใจผู้บริโภคในฐานะสมาชิกของชนเผ่า หรือ community ที่พวกเขาสร้างขึ้นจากตัวตนและความเชื่อเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพ สายมินิมอล หรือสายรักโลก ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าโลกมันแตกเป็นเผ่าๆแบบนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วแบรนด์จะไปหาคนของตัวเอง หรือว่าชนเผ่าของตัวเองเจอได้ยังไงล่ะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ เรื่องของการสร้าง community ที่ทรงพลังเนี่ย คงไม่มีใครเกินฟาโรสจริง ๆ เขาคือตัวอย่างชั้นดีของการสร้างชนเผ่าที่แข็งแกร่งมากๆ ขึ้นมาจากความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งเลยครับ ความเจ๋งของ f a r o s คืออะไร เขาไม่ได้มองเลยว่าคนฟังอายุเท่าไหร่ หรือทำอาชีพอะไร แต่เขามองหาตัวตนร่วมกัน นั่นก็คือความเป็นเนิร์ดที่รักประวัติศาสตร์ ชอบลงลึกในรายละเอียด ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นได้ทั้งนักศึกษา คุณหมอ หรือพ่อค้าแม่ค้า พอเขาทำคอนเทนต์ที่มันเฉพาะทางมากๆ เพื่อคนกลุ่มนี้ด้วยเฉพาะ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะเหรอครับ โอ้โห บัตรอีเวนต์ขายหมดเกลี้ยงในไม่กี่นาทีทำให้เขากลายเป็นหัวหน้าเผ่าตัวจริงไปเลย ทีนี้มาดูอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เรียกว่าทรงพลังมาก ๆ จากฝั่งแบรนด์ยักษ์ใหญ่กันบ้างนะครับ นั่นก็คือการผลักดันตัวเองให้เป็น cultural juggernaut หรือพูดง่าย ๆ ก็คือแบรนด์ที่ไม่ได้เป็นแค่คนขายของอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไปเลย ทั้งในโลกศิลปะดนตรีหรือแม้แต่กีฬา ซึ่ง แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่กระเป๋านะครับ แต่เขากำลังขายวัฒนธรรม เขาสร้างประสบการณ์ที่เรียกว่า retailment ขึ้นมา คือผสมการช้อปปิ้งเข้ากับความบันเทิงแบบสุด ๆ ไปเลย หรืออย่างแคมเปญระดับตำนานที่เอาเมสซี่กับโรนัลโดมานั่งเล่นหมากรุกกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ ที่เขาให้คุณค่ากับประสบการณ์และวัฒนธรรมมากกว่าแค่ตัวสินค้าครับ โอเคครับ เรารู้แล้วว่าต้องคุยกับใคร แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วเราจะคุยกับเขายังไงล่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากโลกของโฆษณาสวยๆ เป๊ะๆ มาสู่ยุคของความจริงใจและการเชื่อมต่อที่มันต้องแท้จริงเท่านั้นครับ กฎของการสื่อสารยุคใหม่สรุปง่ายๆเลยครับ มีแค่ สาม อาร์ เท่านั้น หนึ่ง คือ real ต้องจริงใจ ห้าม fake สอง คือ raw ต้องดิบๆหน่อย ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องสวยหรู คอนเทนต์เบื้องหลังเนี่ยแหละครับ ที่กลับโดนใจคนมากกว่า และ สาม คือ relevant คือต้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่community ของเราให้คุณค่าได้จริง ๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมอินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็ก ๆ อย่างระดับนาโนหรือไมโครถึงส่งพลังกว่าดาราดัง ๆ ซะอีก เพราะพวกเขาทั้งจริง และเข้าถึงง่ายกว่ามากครับ แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องความจริงใจเนี่ย มีอีกเทรนด์หนึ่งที่มาแรงมาก ๆ เลยก็คือ founder led brands หรือการที่เจ้าของแบรนด์ลุกขึ้นมาเป็นเหมือนโฆษกของแบรนด์ตัวเองเลยครับ ออกมาเล่าเรื่องราวส่วนตัว มาแชร์เบื้องหลังการทำงาน ซึ่งมันสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้ลึกซึ้งจริง ๆ ประโยคนี้มันอธิบายภาพได้ชัดสุด ๆ เลยครับ วันนี้ไม่ได้มาโชว์ของนะ แต่จะมาโชว์ให้ดูว่าแพ็คของยังไง บนแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ย คอนเทนต์แบบนี้แหละครับ ที่กลายเป็นไวรัลได้ง่าย ๆ เลย อย่างแบรนด์ Rally Movement ที่ขายกระเป๋าหมดในนาทีเดียว ก็ใช้ความโปร่งใสแบบนี้แหละครับ ในการสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นสุด ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้นะครับ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการตลาดนะ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เราซื้อขายของกันไปเลย จากที่เคยเดินไปหน้าร้าน ตอนนี้ทุกอย่างไปอยู่บนหน้าฟีดโซเชียลมีเดียแทนแล้วครับ ลองดูตารางนี้เปรียบเทียบกันชัดๆ เลยครับ โลกเก่าเนี่ยต้องมีหน้าร้าน ต้องสต็อกของเยอะๆ ต้องผ่านตัวกลางมากมาย แต่โลกใหม่เป็นยังไง ทุกอย่างเกิดขึ้นบน TikTok Shop ไลฟ์สดขายของกันไปเลย หรือใช้ Affiliate ที่ส่งตรงจากโรงงานถึงมือลูกค้าโดยตรง มันทั้งเร็วกว่าและตรงกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วก็มีพฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเราแล้วก็ในอาเซียน คือเราชอบคุยครับ ชอบทักไปคุยกับแม่ค้าโดยตรง มากกว่ากดซื้อผ่านเว็บเฉยๆ การได้ถามได้ต่อรองนิด ๆ หน่อย ๆ มันเป็นธรรมชาติของเราเลย นี่แหละครับที่ทำให้การค้าขายผ่านการแชทหรือที่เรียกว่า conversational commerce มันเติบโตแบบสุด ๆ เอาละครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามคือ แล้วเราต้องทำยังไงกันต่อ ลองมาสรุปเป็น Playbook หรือคู่มือง่ายๆ ห้า ข้อสำหรับยุคใหม่กันครับ ว่าเราจะต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง นี่คือ ห้า ข้อที่ต้องทำครับ ข้อแรกเลยสร้างตัวตนของแบรนด์ขึ้นมาใหม่ให้คมชัดกว่าเดิม ต่อมาข้อที่ สอง ต้องทำความเข้าใจชนเผ่าของเราให้ลึกซึ้งจริง ๆ ข้อ สาม คือใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเล่าเรื่องไม่ใช่แค่ขายของ สี่ คือต้องปรับตัวให้ทันคู่แข่งหน้าใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา และสุดท้ายข้อ ห้า ที่สำคัญสุดๆ คือ ต้องทดลองเรียนรู้และเคลื่อนไหวให้เร็วอยู่เสมอครับ เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว วงจรใหม่มันเริ่มขึ้นแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วตัวตนใหม่ของเราล่ะ คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของแบรนด์ คนทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่ง เราจะปรับตัวให้เข้ากับโลกใบใหม่นี้ได้ยังไง